ครับ แฟนฮือฮา
ครับ
เออเป็นไงบ้างความรู้สึกเราเป็น
ก็เริ่มมีแบบว่าเริ่มมีเบื้องหลังแต่ละฉากใน teaser มาแล้ว
แนะนำตัวละคร
แนะนำตัวละครวันนี้
ก็พีม
คุณพีมา
กับทัน เห็นถึงความแตกต่างระหว่างเบื้องหลังนะฮะ อีกอันนึงก็จะเป็น feel แบบ เข้มๆอีกอันนึงก็จะเป็น feel แบบสดใสแต่ว่าตอนที่ผลักนี่ นะก็จริงจังสนุกดีฮะได้เห็น character ของตัวแบบ ชัดขึ้นครับ
อืม
อ่ะแล้ว
คน
เราจะมีสับขาหลอกอะไรในเรื่องไหมคะ
มีครับจริงๆ teaser ที่ปล่อยไปไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
ไม่เกี่ยว
แล้วก็ไม่ได้ใช้ด้วยครับ
ไม่เกี่ยวเลย
เออ
ใช่มันคือในแค่ for แบบ trailer ใช่ไหม
ให้มันรู้สึกแบบว่าแบบ
teaser
ได้รู้สึกวูบวูบวับวับ
เออ
แต่ว่ามันจะมีที่ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนี่ไม่รู้ต้องรอดู
ในบางมุม
ใช่
อาจจะใช่
ไม่ใช่ต้องคุณติ๊บนะ
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริง
อันนี้ไม่ได้โกหกนะครับก็คือใน trailer ก็คือทำมาดีมาก ซึ่งในเรื่องก็คือดีเหมือนกัน
อืม
ดีไม่แพ้กันแน่นอน
ครับ
แต่ว่าเราถ่ายใหม่เราเลือกถ่ายเพิ่มในหลายๆซีน
อืม
มันมีแบบว่าเห็นแบบว่า หุ่นเหินรูปร่างนิดนึงด้วยไหมแบบซิกโครงซิกแพคมีไหม
อ๋อก็มีบ้างครับนิดนึงก็รอดู
ไม่นิดนะ ไม่นิดนะครับ
เออเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว
เขามีหลายก้อนก้อนละประมาณ4 เอเคอร์
เออคุ้มค่าที่เราไปออกกำลังกันมาไหม
ครับก็จริงๆมันก็
นี่ผมอยากจะเล่าเบื้องหลังนะ
อ่ะยังไงยังไงยังไง
คือยังไง
พอจะ action เฮ้ยแป๊บนึงพี่ขอทา oil ก่อน เขาขั้นนี้เลยนะ
ให้มันเริ่มเรื่องให้มันเริ่มเริ่มหน่อย
คือแสงตกกระทบไง
ชีวิตคือ ผมจับตัวเขาเนี่ยมือลื่นวึดลื่นวึดอย่างนี้เลยเขาขอแบบเฮ้ยแป๊บนึงขอทา
เออ
oil แป๊บนึงนะ
แล้วเราไปจับเขาทำไม
ในบทครับ
บท
อ๋อ
เออบท
ตามบทอะไรอย่างนี้
อย่าเลิกลาก
เป็น
เออ
ตามบท
ไงตอนจับแล้วมันเป็นยังไง
มันปรึ๊บ
เหมือนจับแมวน้ำอะฮะ วึดไปเลยอย่างนี้ ซึ่งไม่เคยจับแมวน้ำด้วยเดาๆครับ
เออ เอออ่ะแต่มันก็ใกล้แล้วตื่นเต้นนะตื่นเต้นมันจะใกล้แล้ว
หมายถึงจับ
ไม่ใช่ใกล้ซีรีส์ใกล้
อ๋อ
on แล้วตื่นเต้นไหมล่ะใกล้แล้ว
ซีรีส์ก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไง
ตื่นเต้นครับ ใช่
ไม่ยังไม่
ไม่เพราะว่าไม่ได้ดูจริงๆไม่ได้ดูเลยหมายถึงพวกเราไม่ได้เช็คเทป
อ่
ใช่
ก็จะมีแบบว่าผู้ใหญ่เช็คเทปแล้วก็ทำมาเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าถ่ายแล้วจะเป็นยังไง
า
ถ่ายแล้วแบบว่า จะออกมาเป็นยังไง
อ่า
ตื่นเต้นจริงๆเพราะว่าจริงๆเรื่องมันเข้มข้นจริงๆสิ่งที่อยากดูอ่ะเพราะว่าปกติอ่ะผมมันจะเข้าซีนออฟโรดบ่อยแต่ว่าในเรื่องมันจะมีคนอื่นๆที่มันแบบว่าเข้มข้นมากเลยอยากรู้พอตัดต่อมาแล้วเนี่ย
อ่า อืม
มันคงพุ่ง
อืมใช่ครับ
อ่า แอบ spoil นิดนึงนิดเดียวแบบว่าแบบเป็นน้ำจิ้มหน่อยสามคำอ่ะคนละสามคำ
สามคำเหรอครับ
เออใกล้ละ
ผมเหรอผมว่า โห ก็ตามชื่อเรื่องเลยฮะเกมรักลวง
ไปง่าย
เออไปง่ายไปง่าย
ไปสิ อ่ะ ย้ายไปก่อน
เพลงชิงทุนครับ
ฮะ ทำไมไปออกอีนี้ได้
เอ้ย เอ้ยเราขายรายการให้ช่องเหรอ
ไม่รู้
อ๋อ
จะเกิดอะไรขึ้นก็ได้
เอ้ยมันเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเป็นเรื่องแล้ว
จริงๆแล้วมันจะเป็นละครเพลงหรือเปล่า
มันอาจจะอ๋อ
เอ้ยเราชิงทุน
ใช่แล้วชิงทุนด้วย
มาแหวกกันแล้ว
จริงอาจจะแบบมาแหวก
ชิงทุนหัวใจเขาเหรอ
อุ้ย
อันนี้ อันนี้ต้องรอดูเขาอาจจะเป็นคนยื่นมา
เออ
ถ้าคุณร้องเพลงไม่เพราะมาเป็นบริการสิครับ <laughs> แล้วก็เราก็เลยเข้าไปเป็นบริการแทน
เออ โอเคอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องดอกไม้ดอกไม้
เออ
ที่ให้กันให้ที่ให้ไปตอนนั้น
ยังไงเล่าสิ
ครับ
เอารถก็เพราะว่าหลายดอกแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
ก็มีมันมีหลายงานอยู่นะที่ให้
อ่ะ ไอ้
อืม
ที่บอกว่าสองปีไง
สองปียังไงสองปีอ่ะ
อ๋อ
สองปีคนก็สองปีอะไรล่ะสองปียังไงสิ
ยังไงนะ
อ่ะเล่าสิเล่าสิ
ไม่คือวันนั้นมันอ้าวคุณเล่าดิ
ยังไงนะ
คุณเล่าสิเออ
วันนั้นมันเป็นวันที่
ที่เราไป
ปิดซีรีส์
อืม
ที่เขาใหญ่
ใช่ตรงกันพอดีแล้ววันนั้นเราแบบไปทำงานแล้วก็เซอร์ไพรส์เขาเพราะว่ามันเป็นวันที่เขาก็เซอร์ไพรส์เราเหมือนกัน ใช่แล้วเวลามันผ่านมาเร็วมากๆเลยครับแบบ time fly มากๆแบบแป๊บๆคือ2 ปีแล้ว ก็เลยโอเคเราก็เลยอยากเซอร์ไพรส์เขาในวันที่พิเศษ วันหนึ่งวันเหมือนกัน
แล้วก็ไปแบบ ขับรถเล่นไปกินข้าวเปลี่ยนบรรยากาศไปคุยแบบ
ใช่เปลี่ยนบรรยากาศ เยอะแยะโอ้ยวันนั้นคุย
เปลี่ยนพื้นที่คุย
หมายถึงว่ามันเป็นสองปีอะไรสองปีที่อยู่ด้วยกันหรือสองปีที่ยังไง
โอ้ยจริงๆอยู่ด้วยกันมามากกว่า2 ปีอยู่แล้วครับ
ใช่อยู่กันมามากกว่า2 ปีอยู่แล้ว
แต่คนก็ฟินตามไงสองปีคนก็อยากรู้ว่าสองปีอะไรกันแน่นะอะไรยังไงหรือยัง
เออ
เขาเรียกว่าอะไรคือมันคือการที่ร่วม ทำงานกันมาอย่างจริงจัง
อ่า
ใช่ไหม เราร่วมทำงานกันมาอย่างจริงจัง
โอ้ยผมจริงจังตั้งแต่วันแรกที่พี่เลือกผมแล้ว
เออ เฮ้ย
เอ้ย
ก็คือเราจริงใจจริงใจ
พี่จริงจังแต่วันแรกที่เห็นหน้าออฟโรดแล้ว
เอ้ย
ไอ้ตีรอบาส
ไอตีดอกบา
เออ
ไอเสื้อแขนลาย
เออ อันไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่เอาเราสมมติเนี่ยเราอยู่ด้วยกันแล้วเราบอกความในใจที่แบบมีให้กันสองปีเนี่ยอ่ะ
โอ้โหพี่มาพูดอยู่ๆเอาพูดตรงนี้อ่ะ
เอาเดี๋ยวเรา เอาตรงนี้เลยตรงนี้เลยต่อหน้าสื่อเลยเออต่อหน้ากล้องไปเลยแบบไม่เคยบอกกันมาก่อนอ่ะ
ต่อหน้ากล้องตรงนี้เลย
ไม่มีพวกเราคุยกัน
เป็นห่วง
เยอะ
เยอะมากเยอะมาก
คุยกันแบบ
หมดเลย
อ่ะมีเสียงน้ำตาอ่ะ
เออ
เออแต่คุยกันเยอะ
ผม
อัน
คุยกันเยอะ
พูดแค่นี้
นี้คือเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
อะไรเล่าให้ฟังมัน
ไม่เถียงอะไร
อยู่ด้วยกันมาเยอะมากๆแล้วแบบว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสิ่งที่พวกเราสองคนต้องเจอมันไม่ใช่แค่เรื่องของพวกเราสองคนมันเป็นเรื่องที่ทำให้พวกเราสองคนรู้สึก
เออ อืม อ่า
เช่นแบบว่าแบบนั้นทำให้คนรู้สึกแบบนี้ซึ่งจะมารู้สึกกับเราไหมหรือว่าแบบนั้นที่มันทำรู้สึกกับแบบนี้เราจะรู้สึกกับเขายังไงคือเราต้องคุยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบอย่าแบบ
อืม
คุยกันตลอด
อืม
พวกเราอยู่ด้วยกันต้าห์อู๋ออฟโรด
ขาดกันไม่ได้
มัน ถามว่ามันขาดกันได้มันก็ขาดกันได้แต่ว่าทำไมต้องขาดกัน
เออ
อืม
อืม
มันมีเรื่องที่แบบ ต้องคุยกันตลอดนะจริงๆพอมันทำงานตรงนี้
อืม
มันต่างคนต่างความคิดมองเข้ามามองเข้ามา
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าทุกคนเดินออกไปสุดท้ายคนที่เหลืออยู่ก็เหลืออยู่กันแค่นี้อะไรเงี้ยมันก็เลย มานั่งต้องมานั่งคุยกันเรื่องต่างๆมากมายตลอดเวลา
สิ่งที่เข้ามาระหว่างทางของพวกเราสองคนที่พวกเราสองคนได้เจอแล้วแบบบางอย่างที่ โอเคเรารู้สึกแบบนี้แบบนี้เราก็จะได้คุยกันเพื่อแบบเข้าใจกันแต่ว่ามันเป็นอะไรที่โอ้โหดีนะ ชอบฮะชอบ
อืม
นี่บอกตรงนี้เลย
ชอบเฮ้ย
บอก
ชอบอะไร
บอกคุยครับ
เออ
คุยครับชอบคุย รู้สึกว่าวันที่แบบกลายเป็นว่าวันที่ธรรมดาหมายถึงว่าวันที่พิเศษแล้วเราได้ทำอะไรที่มันธรรมดาธรรมดามันก็แบบพิเศษเหมือนกันอย่างแบบ
จริงๆวันนั้นอยาก
กินข้าว
ไปกินข้าวร้านนึงแต่ว่ามันทำงานเสร็จดึกมาก
ใช่ ปิด
โอ้
พอดีว่าเปลี่ยนชุดแล้วแต่ว่าก็ยังรออยู่ไงรอ รอแบบคุยกับ
ใช่
ผู้บริหารต่อก็เลยแบบกับคนดึก
ใช่
มาก
ก็นึกถึงวันโอ้โหแรกๆที่แบบ ไปมอไซค์
ขับมอไซค์อ่ะพี่
ไปนั่งกินข้าวข้างทางผมยังจำได้เลยแบบแถว
เรา ตอนนั้นมอไซค์ผมเป็นมอไซค์ที่เช่ามาด้วยนะ
แล้วกินข้าวข้างทางกินข้าว
เพราะ เป็นเด็กเกษตรขับมอไซค์เช่า
แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะ
เดือนละ 1,500นะพี่รู้ว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ก็เช่าเหมือนกัน
ไม่รู้
เช่าซื้อ
รถที่เห็นอะไรก็คือเช่าล้อเล่นไม่ใช่ก็แบบก็เปลี่ยนไปก็เติบโตได้ทำงานขึ้นมาก็จริงๆต้อง ขอบคุณกันละกันถ้าอยากมีอะไรจะบอกขอบคุณออฟโรดละกันแบบว่ายังเป็นคนที่แบบพยายามอยู่เสมอแบบรู้เขาก็พูดตลอดว่าเขาแบบ
อืม
กดดันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแบบ ยังไงออฟโรดก็ยังมีแบบว่าแฟนๆเดอะเลยที่รักเบโน่นัดดาแล้วก็มี ต้าห์อู๋ตรงนี้
ซึ้งมากรู้เลย
แรง support นะขอบคุณพี่อู๋แรง support
นี่เอ้ยแต่จริงๆเราไม่เคยเปิดใจกันหน้าสื่อเลยนะ
อันนี้เห็นไหมนี่เห็นไหม
เออเคยไปเจอต่อหน้าสื่อ
เขินแม่เขิน
มันเขิน
เขินที่จริง
ตอนนี้
เพราะว่าทุกคนอะคือคนที่เราเจอหน้านานมานานแล้วเหมือนกัน
ๆใช่ก็
เออ
ก็คือเป็นชาวบ้าน
ดีใจครับเพราะว่าขอบคุณพี่อยู่ตลอดเพราะว่าแบบบางทีเราเจออะไรแบบว่าที่มันเป็นแรงกดดันแต่ว่ามันมีคนที่เขาเข้าใจแล้วแบบรับฟังอ่ะมันรู้สึกว่ามันมีความหมายมากๆเลยแบบวันใดวันหนึ่งที่กลับมาแล้วรู้สึกว่า เราได้มีคนที่เข้าใจเราอ่ะมันโคตรมีค่ากว่าแบบอะไรหลายๆอย่างเยอะเลยนะ
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้มันทำงานอ่ะ มีแบบเราอาจจะเจอเรื่องที่มัน กระทบจิตใจเราบ้างบางทีเราอาจจะไม่เจอคนที่ไม่เข้าใจเราเลยเราอาจจะเจอคนที่ไม่เข้าใจเราเลยแต่ว่าในวันใดวันหนึ่งที่เรายังมีตรงนี้อยู่อ่ะนั่นคือสิ่งที่มีค่ามากๆ ใช่ครับ นั่นแหละมีคนที่เข้าใจก็คือคีบไว้ฮะ นั่นแหละฮะ
เออ โอเค ไปเรียบร้อยซึ้งแล้วโอเคได้แล้ว
ซึ้งละ
โอ้โห
ประมาณต้น
ครับ
ขายหน่อยอ่ะ
นี่เขาให้สัมภาษณ์อยู่ว่าผมถ่ายซีรีส์เยอะมาก
อุ้ยอะไรล่ะอะไรล่ะ
เจอเลย 3P
เฮ้
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรครับ
เป็นคำใบ้ครับ 3P
เออสามพี
คุณ
3P
ขยายความมันเริ่มแปลกๆแล้ว อ๋อ
ไม่รู้
เออ
3โพส
อาจจะเป็นแบบ
3 picture 3
price promotion product ก็ได้
เอ
place อะไรอย่างเงี้ย
ออันนั้น 4P
NDCP
ตอนนี้เราไปเรื่อยละ
แต่ว่าเจอกันแน่นอน 3P
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
อะไรนะฮะยังบอกไม่ได้แต่ว่าเป็นอะไรที่เปิดโลกเหมือนกันเพราะว่า
เมื่อไหร่
3P เนี่ยค่อนข้างที่จะหูคนละโยชน์กันหมดเลย
นี่
ใช่ครับช่วงนี้ก็แบบเต็มที่มากๆกับโอกาสที่ได้รับมาก็
อืม
ตั้งใจทำอยู่ครับ
อ่ะทางนี้ล่ะ
ส่วนผมก็จะมีโปรเจกต์ที่บอกไม่ได้ครับ แล้วก็จะมีเป็นอีกโปรเจกต์ที่บอกไม่ได้
มีอะไรบ้างที่บอกได้
แล้ว
อะไรที่บอก
ก็มีอะไรที่บอกได้ใช่ไหมครับ The Wicked Game ครับ
เออ
ใช่ The Wicked Game
กันยายนนี้นะครับผมอาจจะได้ดูหรือไม่ได้ดูเดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้แปลกๆอาจจะลวงขึ้นอยู่ก็ได้
ไม่ใช่เพราะว่าเรายังไม่รู้เวลาว่าเป็นยังไงไง
อ่า
แล้วก็ดูเรื่องของ slot time ด้วย
ยังไม่ได้เคาะยังไม่ได้เคาะ
ใช
ใช่ยังไม่เคาะ
่
รอต้าอู่ตัด
แต่โปรเจกต์ตอนนี้คือคิดว่าจะไปฝึกแล้วก็ train กับทีมชาติละ
เฮ้ย
ใช่ ไปเล่นวอลเลย์บอล
ไปเป็นมืออาชีพแล้ว
ไปโดนไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะกระสอบทรายครับ
อ่า
แล้วตัวช้ำขาช้ำไม่หมด
ทำไมเราดูล่ะ
โอ้โหพี่มันเห็นมันขนาดนั้น
ต้นขาอ่อนผมมันช้ำขนาดเนี้ยครับ ถ้าใครก็เห็น
เออ
ที่นี่ดูได้
เออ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 
โอ๊ยเจ็บขา เออ
เออ
แล้วลูกหลุดไปแล้วหลุด
โอเค
ดูเปรมนะเปรม
เฟรมไปแล้ว
โอเค เออ
เออเอ อ
เยี่ยวสัญชาตญาณเขานะ
เออ อ่า
ไม่ใช่เพราะเราไปเฝ้าข้างสนามหรอ
โอ้ยตายแล้วพี่ คือตบไม่เป็นไงอุ๊ยเอี้ยวอยู่อย่างนี้ไง
นี่เขาอยากลองเล่นเหมือนกันนะ
เราอยากลองเหมือนกันนะพอมีทรงอยู่ปะ
มีทุกคนมีได้หมด
เออ
ทรงทุกคนได้หมดเลย
แต่อยู่ที่ว่าจะตีได้ไหม
อยู่ต่อมันต้องอยู่ที่ว่าชอบไหม
เอ้ย มาดิลองดู
มีไอ เรียบร้อยเออ เราถนัดเราถนัดเตะแล้วไง
เออ
เออ
โอเค
เราไม่จบละ
ไปพักผ่อนกันเราเรียบร้อยขอบคุณจ้า
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ